พบกับมิติใหม่ของการศึกษา กศน.อำเภอเมืองกระบี่ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองกระบี่ ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการ จุรีรัตน์โพวิจิตร โดยมีเอกลักษณ์ที่ว่า กิจกรรมนำความรู้ ปรัชญา ส่งเสริมการเรียนรู้ เคียงคู่คุณธรรม นำอาชีพสู่ชุมชน บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอเมืองกระบี่ มีทั้งหมด สิบ กศน.ตำบล ประกอบด้วย หนึ่ง กศน.ตำบลเขาคราม สอง กศน.ตำบลเขาทอง สาม กศน.ตำบลคลองประสงค์
นอกโรงเรียนที่เราได้เรียนได้รู้
สี่ กศน.ตำบลทับปริก
โลกคือครูผู้ทำให้เรารู้ว่า
ห้า กศน.ตำบลกระบี่น้อย
ฝันที่เราใฝ่ ใจที่เราฝ่า มาถึงเวลา
หก กศน.ตำบลกระบี่ใหญ่
นี่คือวันของเรา
เจ็ด กศน.ตำบลปากน้ำ
นี่คือนาทีของเรา ได้เวลาที่เราจะพิสูจน์ใจ
แปด กศน.ตำบลไสไทย
สุดยอดกศน เรียนอยู่นอกโรงเรียนแล้วไง
เก้ากศน.ตำบลหนองทะเล
การศึกษา ในหัวใจ จะไปให้ถึงเส้นใจของเรา
และสิบ
สุดยอดก
กศน.ตำบลอ่าวนาง
ศ น อยู่ที่หัวใจของเรา ร่วมแสดงพลังให้เขา
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองกระบี่
ได้รับรู้ว่าเราเป็นใคร
ยังมีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
สุดยอดก
ภายใต้
ศน
เอกลักษณ์ที่ว่ากิจกรรมนำความรู้
ไม่มีใครแก่เกินจะเรียนให้รู้ พลิกหลังเป็นคู่วันนี้คิดทางสร้างใหม่ ยังมีโอกาส วาดฝันกันไป เรียนรู้ด้วยใจ นี่คือวันของเรา นี่คือนาทีของเรา ได้เวลาที่เราจะพิสูจน์ใจ ว่าสุดยอดกศน เรียนอยู่นอกโรงเรียนแล้วไง การศึกษาในหัวใจ จะไปให้ถึงเส้นชัยของเรา สุดยอดกศน อยู่ที่หัวใจของเรา ร่วมแสดงพลังให้เขา ได้รับรู้ว่าเราเป็นใคร สุดยอดกศน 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 สุดยอดการเรียนรู้เราภูมิใจกศน.